สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวโบสายลุยนะคะ วันนี้เราก็อยู่ร้านบออะไรแต่งค่ะ เสียบอยของเรานะคะ วันนี้ พาน้องเขยมาซื้ออะไรนิดๆเล็กๆน้อยๆแล้วเราจะทิ้งสาวส้มไว้บนรถเหมือนเดิมค่ะ มาดูนะคะว่า วันนี้เราจะได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไปบ้านไหมคะ นี่ก็จะเป็นหน้าร้านค่ะ
มีแต่รุ่นใหม่
โอ้ มีสติกเกอร์ด้วย
แต่
ดูนะคะเสียบอย
นี่จากปัตตานี
ไม่ซื้อพัดลมไปให้นุ่นสวัสดีค่ะ
มีแล้วพี่ให้ร้อนเลยนะแหละ
ซื้อพัดลมไปให้นุ่น
เอาไม่ดูคลิปเลยเหรอ
เนี่ยไฟที่นนอยากได้นะทุกคน เป็นไฟแบบนี้นะคะ อยากได้ทุกอย่างละค่ะ
มาจากที่สี่
ให้ความร่วมมือ
อะไรไปติดฝาข้าง ใช่พี่อันนี้ทำรถส่วนตัวแต่เดี๋ยวรอรถพ่อก็จะติดฝาข้าง
เราจะมาดูด้ามเกียร์นะคะ
แต่ไม่รู้ว่าจะสวยไหมอ่ะ สั่งลายดีกว่า ผมก็ว่าให้แกสั่งลาย สั่งลายขึ้นมา
สวยนะทุกคน
น่าจะ 5,000 ประมาณนี้แผ่นใหญ่ไหม
เราจะไปดูนวมค่ะ
ใส่ได้ครบสี แล้วจริงผมอยากให้แกทำแบบข้อฝาข้างตัวเอง
เดี๋ยวช้อปปิ้งให้เสียนกนะคะ นวม ไปใส่รถ12 ล้อกันค่ะ โอ้ มีอันนี้ด้วย ฮีโน่ มีสติกเกอร์ด้วยค่ะ คือมีทุกอย่างอ่ะทุกคน ใครแวะมาเส้นนี้ สอบถามได้นะ
มาอีกแล้วมาบ่อยมากเพราะว่าแบบ เสพติดอะไร ได้แค่ดูก็พอแล้ว แต่เราของมาเยอะๆแบบราคา ถ้ามาตอนไหนพี่ทักบอกผมมา ผมจะมาถ่ายแบบให้อิ่มเลย แบบ
ดูราวไฟดูค่ะ
อะไรนะพี่ เราขายแล้ว ยาวแบบปาร์ตี้ขายเลย ได้เท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่ได้แต่
ดูนนท์กำลังสอบถามนะ ถามราคากันค่ะ นี่ก็จะเป็น
ไม่มีขา
มิชลินเรานะ สีเขียวทุกคนดู เงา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 
ส่วนมากเขาก็เล่นเป็นชุดกันเลยเนาะ แต่ราคามันไปไกลแล้ว ก็มัน
มีไฟด้วยค่ะ
ยาก
เลด
เออ
ขอบเลดนะคะ โอ้ สวยดีค่ะ
ไม่อยาก พูดได้เลยอยาก
เราเข้าไปดูข้างในดีกว่าค่ะทุกคน
ตัวนี้เราขายกันอยู่
ตัวนี้ของเสี่ยอัน
นี่ของเสีย
เสี่ยอันฝากมาเหมือนกันชุดล่างของเสี่ยอันทั้งหมดเลย เสี่ยอันจะฝาก
โอ้
ส่วนตัวนี้ของฝาก
ฝากขายได้ป่ะจ๊ะ
ฝากขายได้ครับเป็นรถเรา
ฝากขาย 12 ล้อหนึ่งคัน <laughs> รู้สึกช่วงนี้ยังไม่มีงานวิ่ง
นี่เท่าไหร่
ตัวนี้เสี่ยอันฝากไว้อยู่ประมาณ 3,500เลยแหละ
3,500
แต่มันไม่มีขาตัวนี้ไม่มีขา
ไม่แพงนะ ถ้าขัดก็เงาเนาะ
ใช่แต่ตัวนี้เป็น 17.5
อ๋อ
มันจะเข้า เบ้ากระทะเราไม่ได้
อืม
มันจะเข้ากระทะมีเนียม
ใช่มันต้องเข้ากระทะมีเนียมมันจะเข้าไปของเรา
ส่วนมากก็ ถูกๆก็ตัวนี้
อืม
แต่ไม่ค่อยมีคนใส่ มันเป็น
ดูค่ะ
อ่า ถ้าอย่างเราเล่นรถเนาะเราก็ว่ามัน
มิชลิน
เปราะบางไปหน่อย
อันนี้ขอบข้างมันนะคะ
รถดินเนาะ
เออรถดินรถรั้วถ้ารถล่องโอเคอะรถดินเรากลัวเรามันจมแล้วมันจะยุบ
โอ้โห
เห็นอยู่ มันอยู่ก่อน
ดูไฟแบบอลังมากเลยค่ะไฟ
อะไรฮีโร่ไม่จมมันยังแข็ง
โอ
ครับผมเนี่ย
้
ได้ครับ
ตัวนี้ยังเปราะบางอยู่เปราะบางแต่ถ้าล้อหน้ามันจะเปราะบาง
อันนี้เป็นผ้านะคะ
ล้อหน้าก็เป็นคล้ายๆเหมือนกัน
ใช่
ล้อหน้า
คือใครอยากได้นะคะทุกคนเรามาดูนะคะ บ่าวนนท์ของเราอยากได้อะไร
7,000นะครับตัวนี้ แต่ว่าไม่มันไม่มีตำหนินะใช่ไหมพี่
ตัวนี้ตำหนินิดเดียวแต่มันเป็นของ5น็อต
ของ5น็อตผมว่าอยู่ทำไมมันแบบตื้น
อืม ใช่เสียอันขายอยู่ประมาณ6,000
ๆครับ
เออเสียอันลดอยู่ประมาณ6,000นี่แหละอยากได้ราคาเท่าไหร่ต้องทักไปหาเสียอันเลย
อันนี้ทักไปหาเสียอันโดยตรงเลยป่ะจ๊ะ
ใช่ราคาแต่ว่าถ้าลูกค้าจบหน้าร้านก็6,000หันมาบอกเลย6,000
เดี๋ยวจะมาวางขายตรงนี้
อืม เหลือที่ว่างใช่ไหม
นี่ไงใส่ได้2 อันพอดีเลย
เออ ได้หลายที่อยู่ตอนนี้ที่ว่างยังเยอะอยู่
พอดีร้านพี่บอยเต็ม นี่ไงที่พี่โบอยากได้ใช่ไหม
มิชลินอ่ะพี่ตัวเท่าไหร่
ตัวละ160 บาท
ตัวใหญ่เนี่ยนะ
พูดไม่เพลง
มันใหญ่เกิน
พอดีแล้วใส่ขนาดนะพี่
ไม่ พี่ไม่เอามันรกหู รกตา พี่จะรอเอานวม
โอ้ห้องกระจกครับตัวนี้ ฝั่งนี้ไฟ
คือแบบ มีทุกอย่างไหม
เขากระจกที่ก็จะเอามาสองตัวนี้จะเป็นแต่รุ่นถูกๆตรงนี้นะ
อันนี้เป็นเหล็ก
อืม
เกมเหมือนกันแต่จะราคาจะยกเซตมันจะถูกหน่อย
ตัวนี้มันเท่าไหร่ถ้า
ยกเซตอยู่สี่บานอยู่1,400
1,400
สี่บาน
โอ้
แล้วก็ถ้าแบบเป็นตู้สี่บาน2,000
อ๋อตัวนี้เป็นชุดนะครับแต่มันก็
ใช่ ใช้ได้
รถดำมันก็ถลอกอยู่แล้วแหละ
นนท์ นนท์เห็นแบบนี้ที่บ้านพี่ไหม
ไม่
อุ้ยอยู่ในนั้นน่ะมัดอยู่นะที่บอกว่าเบอร์32นะ
อ๋อเห็นเนี่ยผมอยากได้นี่แหละแต่ว่าอันนั้นมันเบอร์ 32ไง
เบอร์ 32บอก
ไม่แต่ผมจะเอาใส่รถ
หนูเขาส่งมาให้หนูผิด
อ๋อแล้ว
แล้วหนูตีกลับของไปให้เขา แล้วเขาสั่งเขาก็ส่งอันเก่าที่ตีผิดมากับอันใหม่ที่ส่งถูกก็คือส่งมาทั้ง
จากมันก็
ก็ส่งมารวมกันเลย
สองอัน ใช่ค่ะ แต่เขาไม่คิดงานเพิ่มนะหนูก็ไม่รู้ว่าไอ้32น่ะหนูจะไปใส่รถอะไร
ปกติมันจะเป็นรถของ10น็อต
10น็อต
ใช่เหมือนซีรีส์7ถ้าเราซื้อมาโดน10น็อตมันก็จะเป็น
อันนี้มีกระทะเล็ก
อ๋อ
อันนี้เป็นหกล้อเล็กใช่ไหมพี่
ใช่ใช่เป็นหกล้อเล็ก
เราก็จะไม่รู้จะไปใส่คันไหนนะคะ
เอาไว้ใส่เพื่อออกสี่ล้อไว้วิ่งอะไร
เดี๋ยวปิดตู้ให้แกก่อน
อ๋อนี่พี่จะเอาไว้ใส่
นั่นแหละเผื่อได้ออกสี่ล้อวิ่งอะไร
รถดำพี่ขายไปยังครับ
เขาจะมาเอาน่าจะอีกสักพักแหละ
ผมก็จอดแล้วแหละรู้สึกว่า
จะขายเหมือนกัน
งานมัน
งานราคา
งานมันน้อยอ่ะ
อืม
แล้วงานราคาถูกแล้วตัว
พี่ขายเท่าไหร่
ตัวแม่650,000
ไม่มีลูกใช่ไหม
น้องล่ะตัวลูกล่ะ
ลูก430,000ลูกน่าจะปล่อยก่อนแต่ใช้ได้ก่อนแล้วค่อยขายแต่ลูกเขามาดูไว้แล้วอีกอาทิตย์หนึ่งก็ น่าจะลากไปให้เขาเลย
ก็ไม่ต้องไปได้ไปวิ่งดินใช่ไหมไม่ได้จ้างใคร
ใช่มันไม่มีเวลาก็เลือกจอด
เราจ้างด้วยคนจ้างคนด้วยไหมพี่จ้างไหม
ไม่เคยจ้าง
ไม่เคยจ้าง
ใช่รถคันนี้จะขับเอง
ดูแลเองดีกว่าเนาะพี่
ใช่
อืม
โอ้เพิ่งเห็นครับ
อะไร
พุงดำ
อ๋อ
อันนี้เพิ่งมาเหรอพี่
มาได้สักพักแล้วแหละแต่ซ่อมส่วนใหญ่ไม่ค่อยเอาออกมาจะอยู่ในกล่อง้
โอ อันนี้ของไทยเหรอครับ
ของไทยทั้งหมดเลย
เนี่ยที่เขาว่าหายากๆใช่ไหม เนี่ย
ก็คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ คือมาเยี่ยมเยือนพี่นะคะ
ทุกวันนี้ก็เยอะนะ
มาทางผ่านอยู่แล้วนะคะ ก็เลยแวะมาเล่นกับแกนะคะ
ส่วนมากก็
ให้มาดูร้านนะคะ บออะไรแต่งนะคะ ทุกคนใครมาอยากได้แต่งรถแนวไหนนะคะ อยากได้ ไฟอยากได้มิชลินอยากได้แบบไหนก็ สั่งได้ค่ะ สั่งได้นะคะ บออะไรแต่งค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ สวัสดีค่ะ